สวัสดีทักทายกันตอนเช้าๆ ด้วยบรรยากาศสวนเด้อจ้า อันนี้บ้านสวนฟินก็จะมารดน้ำผักก่อนจะขึ้นไปสวนตาไรเพื่อไปเก็บหมากแตงเด้อจ้า อันนี้เฮาก็จะมาอัปเดตสระน้อยของเฮาเด้อจ้า ให้เบิ่งว่าน้ำเพิ่นสูบไปหลายขนาดใดแล้วเด้อจ้า เมื่อวานนี้ก็เห็นคุณยายได้ปลาไปทอดให้กินอยู่เด้อจ้า อันนี้ก็แต่พุ้นก็จะอยู่ระดับประมาณตรงนี้เด้อจ้ะ ตอนนี้ก็สูบออกไปหลายแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นทางข้ามเพื่อจะไปเปิดสวิตช์รดน้ำของเฮาเด้อจ้ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานเด้อจ้ะ ก็จะมีคนมารีใบหรือว่าเอาใบออกให้เฮาเด้อจ้ะ นี่ อันนี้บ้านสวนฟินก็จะเป็นคนเอาออกเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะเห็นยอดเขาแตกออกหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าอยู่หลังบ้านสวยเด้อจ้ะ ต้นผักหวานต้นนี้ก็จะเป็นอยู่หลังบ้านเด้อจ้ะ เฮาจะเด็ดใบเขาออกก่อนต้นข้างหลัง เพราะเฮาเห็นผลว่าเขาเด็ดใบออกแล้วก็แตกยอดจั่งซี้ ก็เลยต่อเนื่องเลยจ้ะ ไปเด็ดใบข้างหลังออก แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลาเด็ดออกเบิดเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีต้นข้างหน้าอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ ที่เด็ดใบออกแล้ว แต่ว่าอยู่สูงๆ ยังบ่ทันได้เด็ด ต้องหาเก้าอี้ หรือว่าบันไดลิงมา เพื่อที่ทำการเด็ดให้ถึงเด้อจ้ะ ส่วนข้างล่างเฮาก็เด็ดใบออกแล้วจ้ะ หลังจากที่เฮาเปิดน้ำถิ่มไว้อยู่หลังบ้านเด้อจ้ะ เฮาก็จะมาทำการเอาน้ำล้างผักเมื่อวานเด้อจ้ะ แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ เจ้าฮาร์ดก็กัดดอกไม้เฮาอีกแล้วจ้า นี่ ตัวก่อกวนของเฮา พอเฮาทักแหน่เพิ่นก็ย่างหนีเด้อจ้ะ ที่เฮามาตักน้ำรดน้ำผักตอนเช้า เพราะว่าช่วงบ่ายเฮาเฮ็ดบ่ทันเด้อจ้ะ พอล้างผักเสร็จแล้วเฮาก็ต้องเอาไปตลาดเด้อจ้ะ ก็เลยค้างคืนไว้คืนหนึ่ง แล้วก็ค่อยจัดการตอนเช้าเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะรดน้ำดอกไม้กับผัก แล้วก็จะพาชมดอกไม้นำเด้อจ้า อันนี้ดอกบานชื่นสวยๆ เลยจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนสายน้ำใหม่แล้วเด้อจ้า อันนี้เฮาก็จะรดถิ่มไว้แล้วก็จะไปรดน้ำดอกไม้ข้างบนเด้อจ้า หลังจากเฮาเปลี่ยนสายน้ำเสร็จแล้ว งานของเฮาต่อไปเฮาก็ต้องไปล้างกะละมังที่เลอะเทอะเมื่อวานนี้เด้อจ้า ตอนนี้เฮาล้างกะละมังเสร็จแล้ว เฮาก็จะมาเบิ่งต้นไม้อยู่หลังบ้านเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นหม่อน นี่ก็ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีกบ่โดนก็น่าสิแดงหลายแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ว่ามีผลผลิตก่อนหมู่เลยเด้อจ้า เพราะว่าเขาก็จะปลูกง่าย แล้วก็ต้นใหญ่ไวพร้อมเด้อจ้า อันนี้เฮาก็จะรดน้ำอยู่โซนต้นไม้ใหญ่เด้อจ้า อันนี้ก็คือเปิดทั่วแปลงเลยเด้อจ้า น้ำเขาก็จะบ่พุ่งแฮงปานใด ก็จะประมาณนี้เด้อจ้า ตอนนี้ก็มาถึงสวนตาไรแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมากแปบที่ตาเก็บไว้ให้ ก็จะมีหมากแปบม่วงเด้อจ้า อันนี้ก็แปบปลารด แปบปลารดนี่ก็จะมีอยู่สองถังเด้อจ้า หมากแตงตาก็เก็บไว้ให้แล้วเด้อจ้าเนี่ย ส่วนบ้านสวนฟินก็สิลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนจ้า ว่ามีผักอีหยังที่ต้องถอนหรือว่าเก็บไปหรือเปล่าจ้า อันนี้กล้วยตาก็จะตัดมาไว้แขวนไว้จั่งซี้เด้อจ้า รอให้สุกตาก็จะทยอยกินแล้วก็แจกนาข้างๆ นำเด้อจ้า ย่างมาทางนี้ก็จะมาเห็นแตงอีกเข่งน้อยหนึ่งเด้อจ้า บ่รู้ว่าตาเก็บเสร็จหรือยัง ตรงนี้ก็จะมาเห็นหมากแปบสีม่วงเด้อจ้า ตาน่าสิยังบ่ทันได้เก็บเด้อจ้า สำหรับพุ่มนี้ตาน่าสิเก็บตรงต้นมะขามป้อมเด้อจ้า ตรงนี้ โอ้ ตาบ่ได้เปิดน้ำใส่สาเด้อจ้า รู้สึกว่าน้ำจะแห้งลงหลายอยู่ อิหยังเก็บแล้ว หักให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเหรอ อันนี้ตาเก็บแตงแล้ว แต่ว่าตาบอกว่าให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เพื่อตาเหลียวบ่เห็นว่าได้ เฮาก็จะย่างเบิ่งเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะได้เก็บผักบุ้ง ผักไอ้กาดคั้นส้มก็สิได้เก็บไปอยู่เด้อจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้ยายคั้นส้ม อันนี้เฮาก็จะมาเบิ่งหมากแตงที่ว่าตาบอกให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ก็ยังมีเห็นอยู่เด้อจ้ะน่ะ แต่ก่อนเฮาสิเก็บ เดี๋ยวเฮาก็จะใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเด้อจ้ะ หมากแตงที่เฮาเก็บก็จะได้ประมาณเข่งหนึ่งนี่เด้อจ้ะ แล้วก็จะมีนี่ใส่เสื่อมานำ เพราะว่าล้นเข่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาในเสื่อไปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมายกเอาในเข่งไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเก็บทั้งหมดทั้งตาทั้งบ้านสวนฟินจะได้หลายปานใดจ้ะ อันนี้ขนาดเก็บตามหลังตาเด้อจ้ะ ตาเก็บไปแล้วรอบนึง แต่ว่าเฮามาเก็บอีกรอบนึงเด้อจ้ะ ก็ยังได้หลายอยู่ ต้นก็สิบ่สวยบ่งามปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าตาบ่ค่อยได้ฉีดยงฉีดยาอิหยังเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นที่ว่ามีใบโรคราน้ำค้างเด้อจ้ะ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้จับค้างขึ้นอีกเด้อจ้ะ หลังจากที่บ้านสวนฟินเฮ็ดคลิปจับแตงขึ้นค้างมื้อนั้นก็บ่มีไผมาเฮ็ดขึ้นอีกเด้อจ้ะ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย เพราะว่างานบ้านสวนฟินก็หลายเนาะจ้ะ ตาบอกให้มาเบิ่งหมากเขียบใหญ่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่เป็นลูกเดียวเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่าพันธุ์เกษตรเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็มดเจาะเต็มเลย กลับมาเบิ่งหมากแตงของเฮาเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือที่เก็บทั้งหมดเด้อจ้ะ ห้าแถวจะได้อยู่ประมาณ 30 โลนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะทำการล้างน้ำเด้อจ้ะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเฮาก็จะเอาใส่ถุงจ้ะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำ เอาใส่ถุงไปตลาดกันมื้อนี้ ตอนนี้มีออเดอร์ฝรั่งเข้าเด้อจ้า เพิ่นบอกว่าสั่ง 3 กิโล อย่าว่า 3 กิโลเด้อจ้ะ แค่สามลูกก็สิได้บ่นี่ อันนี้ก็ลูกบ่ค่อยดีเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปแกะเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่สอง แล้วก็จะเบิ่งๆ ไปบ่มีแล้วเด้อจ้ะ <laughs> หาถุงที่ห่อนี่แทบบ่มีแล้ว นี่ จะว่าแต่ 3 โล อันนี้ก็สองลูก สามลูก ได้สามลูกเท่านั้นละจ้ะ เนี่ย ลูกนี่อีกลูกหนึ่ง ลูกฝั่งพุ้นก็ยังบ่ทันได้แก่เด้อจ้ะ จาก 3 โลเหลือสามลูก งานเฮาหลายอย่าง ย้านบ่ทันเด้อจ้ะ ตาก็จะซอยถอนผักบุ้งแล้วก็มาเลาะใบให้ เดี๋ยวเฮาก็ต้องกลับมาล้างเด้อจ้ะ หมากแตงถุงนี้ก็คือหมากแตงที่บ่ค่อยสวย มันจะงอเด้อจ้ะ แต่ว่าก็กินได้อยู่ สภาพเขาก็ดีอยู่ ถุงละ 10 บาทเด้อจ้ะ เพราะว่าเขามีบ่สวย ฝรั่งของเฮาก็หาจนเบิดสวนก็ได้ประมาณนี้แล้วจ้ะ น่าสิได้ประมาณ 2 กิโล รายการต่อไปบ้านสวนฟินก็จะมาหาเก็บสะระแหน่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาหาเบิ่งหม่องใดที่เขาตัดง่ายๆ ได้ไวๆ ก่อนเด้อจ้ะ ปกติเวลานี้บ้านสวนฟินก็สิอยู่ตลาดแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เก็บผักบ่แล้ว ขึ้นมาสายพร้อมเด้อจ้ะ กว่าจะได้ขึ้นมาก็รดน้ำผัก อันนี้ก็จะเป็นผักกระจ้อนเฮาเด้อจ้ะ จะได้แค่มัดเดียว แล้วก็จะมีผักกาดคั้นส้มเด้อจ้ะ นี่ อันนี้เฮาก็ล้างน้ำ เดี๋ยวเฮาก็จะเตรียมใส่ถุงเด้อจ้ะ พร้อมสิกลับบ้านแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่ล้างไว้แล้วเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีตาจะเก็บหัวปลีไว้ให้เด้อจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีฝรั่งแล้วก็หมากแตงที่บ่สวยเด้อจ้ะ ส่วนหมากแตงสวยเฮาก็จะใส่ถุงอยู่ตรงโน้นเด้อจ้ะ อันนี้เฮาก็จะเอาใส่เข่งไว้ แล้วก็จะมีสะระแหน่แขวนไว้ข้างหน้าพุ้นเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปเตรียมผักก่อนจ้ะ ยังบ่ทันได้ฮอดตลาดเลยมื้อนี้